พี่โอปอคะหนูมีงบหนึ่งพันบาท อยากซื้อเครื่องมือช่างเนี่ยซื้ออะไรได้บ้างคะแนะนำหน่อย
โอเค เดี๋ยวผมมาบูธนี้เลยนะครับ เป็นบูธคูฟิกนะครับ มาเลย ถ้า หนึ่งพัน บาทผมแนะนำอย่างแรกเลยคุณต้องมีตลับเมตรเอาไปเลย หกสิบห้า บาท
หกสิบห้าบาท
นะครับ แล้วก็มาเลยนะครับ ต้องมีคัตเตอร์นะครับ หกสิบ บาท
หกสิบบาท
อ่า ก็มาตรงนี้เลยชุดไขควงนะครับ สองร้อยสามสิบห้า บาท
ว้าเออมีตะกร้าไหมคะ
เออ มีตะกร้าไหมครับ มาแล้วผมช่วยถือช่วยถือมา
อุ๊ยขอบคุณค่ะบริการดีจริงๆเลยที่นี่
มาเลยครับ ผู้หญิง ดี ไอ วาย นี่เลยต้องเย็บปักถักร้อยเป็นกาวเท่าไหร่เอ่ย
เหลืออีกตั้งสี่ร้อยยี่สิบเอาอีกอยากใช้เงิน
สี่ร้อยยี่สิบบาทอ่ะเอาอีก มานี้เลยนะครับ เป็นระดับน้ำนะครับ สองร้อยยี่สิบบาท
อ๋อวัดระดับน้ำเหลืออีกตั้งสองร้อยแน่
วันนี้ถุงมือครับ ทำงานต้องใช้ถุงมือ อีกสามสิบบาท เวลาโดนสามีบอกให้ทำงานบ้านนะครับ ถุงมือยางนี่ครับ สี่สิบบาท
ไม่จะได้ใช้ไหมเนี่ยมีแต่บอกให้มันทำ
<laughs> นี่เลย นี่เลย เรื่อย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 
อันนี้ร้อยสี่สิบบาท
เป็นไง ได้อยู่ ได้อยู่ อ่า
อ่า
ร้อยสี่สิบบาท อะไรครับ
ติดลบสิบบาทนะคะ
เจ็ดสิบบาท นี่นี่นี่
ไม่เป็นไรหนึ่งพันบาทได้ตั้งเท่านี้ที่ชุมพลนะคะ
ก็สำหรับท่านใดนะครับ เข้ามานะครับ ไม่มีความรู้นะครับ เข้ามาเราได้เลยนะครับ เราก็จะถามท่านเหมือนกัน เราก็ไม่มีความรู้
ค่ะแฮ่
ไม่ใช่ครับ เราจะถามท่านก่อนว่าท่านอยากใช้งานอะไร เจอปัญหาอะไร เราก็จะแนะนำให้ถูกจุด พอเครื่องมือบางรุ่นบางแบรนด์ แต่ละเกรดการทนทานไม่เหมือนกัน เราจะเลือกใช้ให้เหมาะสม ถ้าอยากให้ชีวิตไปเรื่อยๆ ก็อย่าลืมใช้เรื่อยนะจ๊ะ
โยกอะ